โอเคเอาละ เมื่อยตูดมากนั่งรถมาไกล เอาละ เสียงเด็กที่ไหนวะ อ่า You can view team over the map but money of the บาบาบาอันนี้เท่ากับสามบาท นี่เท่ากับยี่สิบห้าบาท อืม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  วันนี้ได้เงินสิบบาท ปิด เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก Roleplay mod close ปิดอยู่ อ่ะ นาย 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 นายอยากวิ่งเร็วไหม นายไปหาที่เต็นท์ตรงนั้นสิ เต็นท์ตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะ อู้มันนี่ นั่นคือเต็นท์เหรอเนี่ย นี่คือโฉมหน้าคนสร้าง อืม มีอาวุธอยู่หาดูสิ อะไร นี่ นี่อาวุธเหรอเนี่ย และนี่อะไรไฟฉาย อืม แล้วเขาบอกให้เรา อู้ ชี ปืน This is a gun โอเค อ่า อู้ รถของแลบวิจัย เรา อืม out of survivor ออกไป เอาตัวรอด to open จี ยู ไอ อะไร รถแจ็ค รถจิ๊บ อืม อืม มันแพงอะ ต้องพัน พันกว่า ไม่ไหวราคา ไม่เรามีไอ้นี่อยู่ อืม เอ่ม โอ้มันนี่ อะไร อู้ มัน
Will you be my friend?
I love you be my friend ฉันรักคุณพวกเราคือเพื่อนกัน อืม คราบเลือด อู้ชีต เฮ้ยรถจิ๊บรถจิ๊บ ขโมยได้ไหม ได้ยินเสียงอะไร รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรแว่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 อยู่ ขับฝั่งไหนเนี่ย อู้ เสียงค่อนข้างจะดัง ถ้ามีเสียงเพลงหรือเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน อู้ อู้ แรงไปหน่อย อะไรอะ นี่หรือเปล่า เอส ซี พี อู้ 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 เย็ด ใช่ที่นี้หรือเปล่า อู้ตก อืม อู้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 อ้าว เอาเป็นว่ามันเข้าไปยาก โอเคอืมอย่าเพิ่งค่อยมาเคลียร์กัน ถอยหลังซิ control แล้ว รถติดหรือว่าอะไร โอเค อู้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  lag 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 หรือเปล่า มีประตูนิรภัยด้วยเดี๋ยวยากจริงๆเลย วิ่งไปดีกว่า หืม To go in unify อ่ะอ่ะเอ้า อ่ะสวัสดีเพื่อน หืม เพื่อน อะไรอะยูนิฟอร์ม อืมปิด Control room Open the door please อ่ะอ่ะเลยเลยเลย Open the door please โอเค เอาละ คีย์การ์ด คีย์ คีย์อ่ะ เราได้คีย์มาแล้ว คีย์ อ่ะยูนิฟอร์ม ห้องแต่งกาย เราจะใช้เป็นชุดอืม แน่นอน สีเทา ผมชอบสีเทา อืม อันนี้อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก อู้ชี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 ปิดประตู อู้อู้ชี Close the door now. Close. Off เดี๋ยวนี้ Off the door. Off เร็วมัน มัน มันไปไหนแล้ว ให้ทุกคนฟังเสียง อู้ชี คือ มันเป็นงานที่เสี่ยงนะสำหรับงานนี้ อ่า class D ประตู class D อ่า class D class D ปิดอยู่ ประตูใครเปิดไว้นะ ทุกคนดูแขนมันเนี่ย ดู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 แขนมันทะลุเข้ามา คือตอนนี้คือมันไม่มีนิรภัย คือไอ้เจ้านูบคนนี้คือเป็นคนคุมประตูอยู่ตอนนี้ ซึ่งเราจะปล่อยให้เขาคุมไป ปกติผมจะเป็นคนคนคุมประตูนะ ผมจะใช้แบบ one by one โอเค นายปิดประตูอันนี้แล้วเปิดอันนี้หน่อยสิ อ่ะปิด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 ด้านซ้าย โอเค เราเปิดด้านขวาเลย เปิดแซ่ โอเค เอาล่ะ เจ้า เอส ซี พี นายอยากตายวันนี้เลยใช่ไหม อู้ ยา ยิงมันให้ตายไปเลย ยิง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  อู้ ชีเซต ปิดประตูเลยเพื่อน ระบบนิรภัยของเรา โอเค เอาล่ะทุกคน <laughs> เราต้องไปเปลี่ยนชุดนะ อันนี้มันชุดออกปฏิบัติการ ไม่เป็นไร เพื่อนปิด ปิดประตูเดี๋ยวนี้ ปิด ปิด เปิดด้านซ้าย เล็งไว้ เล็งไว้ เฮ้ยได้ยินเสียงเด็กที่ไหนไหมทุกคน วันนี้เสียงเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ มีใครอยากโดนยิงหน้าไหม เอ่อ โอ้ไม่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 สายฟรีสายฟรี Open the door เลย อือหือ เพื่อน ผมคิดว่าผมต้องตายแน่ๆเลย ยิงไม่เข้าอ่ะ หรือยิงไม่โดน ผมยิงไม่โดนเหรอ เอาเอาเอาหัวที่หัวตำ อู้ชีดปิดประตูเดี๋ยวนี้ โอเคทุกคน คือระบบนิรภัยของเราคือไม่ได้เรื่อง อ่า วันนี้ป้ายห้ามเข้าอยู่ Area สี่สิบเจ็ด is a vital foundation area. Open the door. Open door เลย Open. พร้อมมาก ตอนนี้คือพร้อมยิงมาก มันบั๊กเหรอ อะไรวีกาลีน่าอะไรตอนนี้ แล้วท่านเบสท่านเบสท่านเบสใจเย็นท่านเบสท่านเบส โอ้ยิง นับวันยิ่งยิงยากขึ้นทุกวันละ มันบั๊กหรือว่าอะไรปกติมันต้องวิ่งฆ่าเลยนะ ตาย โอเคแผนการนี้ผมว่ามันน่าจะไม่ดีแล้ว มา ประตูฉุกเฉินเหรอ อันที่อะไรสักอย่าง อู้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  เสียบบัตรอ่านั่นแหละคีย์การ์ดห้า เปิดประตูทำไมโอ้โหในกรณีแล้วในกรณีนี้ผมว่าแล้วต้องถึงสถานการณ์ฉุกเฉินที่ว่ามันฆ่ายากแล้วล่ะ มันจะเปิดในอีกห้าร้อยกว่าวิ คือไอประตูที่อยู่ตรงหน้าเรานี่คือประตูนิวเคลียร์ คือถ้าเปิดปุ๊บต้องใส่รหัสแต่ก็ปากลัว ฝาดเลเซอร์เข้าไป เอาละ รหัสผมจำไม่ได้แต่จำได้ว่ามันลงท้ายด้วยหนึ่งหก เฮ้ยถ้าคุณเห็นจดหมายนี้ ให้คุณใส่โค้ดบาบาบาหรือว่าไปหาโค้ดที่ security door is in มันจะมีอะไร อ๋อแล้วก็ฟังสัญญาณจากเรดิโอให้ไปที่ไอห้องตรงเนี้ย แล้วก็ไปฟังสัญญาณฟังสัญญาณจากเรดิโอโอ้ถ้าอ่านไม่ออกนี่คือ มาไปที่ตรงนี้ ทำไม coming soon sorry coming soon sorry อะไร มันต้องมีอะไรสักอย่างในห้องตรงนี้สินะ เออเออเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรเลย นั่นน่ะน่ะน่ะ น่ะน่ะน่ะเห็นไหมทุกคนสีแดงๆอ่ะ มันเป็นไอตัวเปิดอ่ะ โอเคห้อง เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ต้องมีห้องปฏิบัติการลับอะไรบางอย่างนั่นเลย อู้ชี่เซ่ โอ้เพื่อน โอเค แล้วก็กดเปิดเปิดเปิดประตูซ้าย เปิดประตูซ้าย แล้วเราก็มาตรงห้อง control room แล้วก็ปิดประตู อือฮึคือไอ้ตรงนี้เราไม่ได้อะไร คือมันเป็นห้องอะไรสักอย่างนะ เราจะไปที่เรดิโอแล้วฟังสัญญาณกันนะทุกคน ซึ่งเรดิโออยู่ไหน เรดิโอ เรดิโออยู่ไหน อยู่ที่ฐานปะอืมอ้าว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 มันเกิดใหม่อีกแล้วเหรอ Can't die is back again ไหนวิทยุวิทยุ เรดิโอ ไม่มีแล้วนะนี่ นี่ไงเสาสัญญาณ ไม่ใช่อะไร ที่ไหนอะดู don't enter อะไร อันนี้อะไรไปขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า อู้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 โอ้ยจึ๊บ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 นี่นี่ไงเรดิโอ
Um, feel free to read it if you can reach my office. Or we can just read the file through the facility intranet. We'll need your personal access code to do that, of course. Oh yeah, well, um, sounds good. Um, as I've said, I'm pretty busy now. We're giving the mobile task force a little brief before sending them in. I'll get there and give you the code when we're done. Shouldn't take longer than fifteen minutes. Uh, I'm sorry, but we need that file right now. I know it's against the security protocol, but considering the circumstances, couldn't you just give me the code for the radio? I don't think it would make this situation any worse, no matter who is listening to this. Well, yeah, I, I think you're right. The code is seven eight one six.
Seven eight one six
Copy that.
เจ็ดแปดหนึ่งหกทุกคน เจ็ดหนึ่งแปด ทุกคนฟังนะ seven eight one six เจ็ดแปดหนึ่งหกฉลาดจริงๆฝันดีเอาล่ะถ้าสงสัยว่าทำไมถ้าผมไปเล่นแบบอื่นแล้วมีคนทักว่าคิมก็ไม่ต้องสงสัยนะ โอเค เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ไอห้องประตูนี้เปิดเลยแล้วกันนะ What's code โค้ดอะไร อะไรเพื่อน ทำไมเพื่อนจะยิงพังเข้าไปเลยเหรอ มันพังไม่ได้ อ่ะ อืม ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับสองนาที โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับสองนาที โอ้โห อีกสี่นาทีอะทุกคน ผมนอนรอเลยทีเดียวอะ มันมีคนบอกรหัสแล้วนี่หว่า เจ็ดแปดหนึ่งหก เจ็ดและแปดและ อ่ะใช่ เจ็ดแปดและหนึ่งและหก อืม โอเค เราพร้อมที่จะระเบิด เออ เพราะว่า เอยอาจจะเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์นั่นนี่ไหม อืม ไม่รู้อะเห็นแป้นพิมพ์แล้วสิแล้วรู้สึกอยากพิมพ์ อ่า ถามว่าชื่อผมในภาษารัสเซียมันพิมพ์ยังไง มันพิมพ์อย่างนี้ โอเค ไร้สาระแล้ว อีกสองนาทีทุกคน อีกแค่สองนาทีเท่านั้น อีกเพียงแค่หนึ่งนาทีครับทุกคน ดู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  หนึ่งนาทีในเกมนี้ถือว่านานมาก ผมยืนรอเนี่ย ตั้งแต่สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าวิอะ โอ้โห นานมาก โอเค ประตูเปิดแล้ว เจ็ด แปด หนึ่ง หก เจ็ด แปด หนึ่ง หก enter คือถ้าโดนทีเดียวคือไอ้นี่เลยใช่ไหม เอาล่ะทุกคนฟังเสียงที่ผมอยากฟัง
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
ไปทุกคน คำเตือน อ่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง Go to เป้าหมาย point and for the and helicopter คือเอาง่ายๆคือให้ไปตรงจุดนั้นแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปซะก่อนที่มันจะระเบิด เฮลิคอปเตอร์จะออกไปในหกสิบกว่าวิ เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเอง เพื่อนมาเพื่อนมา Come on faster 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 หน่อย โอ้โห มากันเร็วๆสิ ก็ระเบิดแล้วเนี่ย มันจะระเบิดเหมือน Resident Evil ไหมแบบปั๊มระเบิดตามหลังแล้วฮอตก นี่แต่สุดท้ายฮอก็ไม่ตกนี่วะ Commander and you in the house มาเพื่อนมากันให้ทัน คือ อู้ชิต ไม่น่าตั้งนาฬิกาปลุกเสียงดังไว้เลย เอาละเฮลิคอปเตอร์ออกไปแล้ว กด R A W S U S I D เขาคุยอะไรกันนะทุกคนอืม How we mix it as บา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 เอ่มค้าง เฮ้ย เน็ต เน็ต โอเค เน็ตมาแล้ว โอเค เอาล่ะทุกคน
Six, five, four, three, two, one, zero.
ระเบิดอานุภาพแรงสูงมาก เรียบร้อย จบแล้ว เอส ซี พี เอ จบครับผม